ห้า นิสัยทำทุกวันชีวิตเจริญแน่นอน คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ชีวิตเปลี่ยนไปเอง ไม่ต้องหวังพึ่งโชค หรือรอใครมาช่วย แค่คุณเริ่มต้นทำสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ทุกวัน แล้วชีวิตคุณจะค่อยๆ เปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างน่าประหลาดใจ หลายคนคิดว่า ความเจริญในชีวิตต้องมาจากการมีเงินมาก ความสามารถเยอะ หรือโอกาสดี แต่ความจริงคือ นิสัยเล็กๆ ที่คุณทำซ้ำทุกวันต่างหากที่เป็นรากฐานของชีวิตที่มั่นคงและเจริญ คลิปนี้จะพาคุณไปรู้จัก ห้า นิสัยง่าย ๆ ที่คนสำเร็จและคนมีความสุขทั่วโลกทำทุกวัน และคุณเองก็สามารถเริ่มได้ทันที แม้วันนี้คุณยังไม่มีอะไรเลย ถ้าคุณกำลังอยากเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น คลิปนี้คือคำตอบของคุณ ไปเริ่มกันเลยครับ
ก่อนที่เราจะไปฟังทั้ง ห้า นิสัยสำคัญ เรามาทำความเข้าใจกันสั้นๆ ก่อนว่าทำไมนิสัยเล็กๆ ที่ทำทุกวันถึงมีพลังมากกว่าการเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ เมื่อคุณเข้าใจหลักคิดเบื้องต้น คุณจะรู้ว่าคุณเองก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ โดยไม่ต้องรอเวลา ไม่ต้องรอให้พร้อม ทุกคนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากประสบความสำเร็จ อยากมีความสุข อยากรู้สึกมั่นคง แต่น้อยคนที่จะย้อนกลับมาถามตัวเองว่า ทุกวันนี้ฉันกำลังสร้างนิสัยแบบไหนให้กับตัวเองอยู่ เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่กำหนดเส้นทางชีวิตเรา ไม่ใช่โชค ไม่ใช่โอกาส แต่คือนิสัยเล็กๆ ที่เราทำซ้ำทุกวันต่างหาก นิสัยจะกลายเป็นพฤติกรรม พฤติกรรมจะกลายเป็นผลลัพธ์ และผลลัพธ์จะกลายเป็นชีวิตที่คุณต้องอยู่กับมันทุกวัน ลองนึกภาพคนสองคน คนแรกเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยการตั้งเป้า เขียนสิ่งที่อยากทำให้สำเร็จในวันนี้ ส่วนอีกคนตื่นมาก็กดมือถือ เลื่อนดูข่าวลบๆ แล้วปล่อยเวลาไหลไปโดยไม่มีเป้าหมาย ผ่านไป สามสิบ วัน ทั้งสองคนอาจดูไม่ต่างกัน แต่ผ่านไปหนึ่งปี คนแรกอาจมีชีวิตใหม่ไปแล้ว ในขณะที่อีกคนยังวนอยู่ในจุดเดิม สิ่งเล็กๆ ที่คุณทำซ้ำซากในแต่ละวัน จะกลายเป็นพลังที่เปลี่ยนชีวิตคุณทั้งระบบ โดยที่คุณไม่รู้ตัว แต่โชคดีที่นิสัยคือสิ่งที่สร้างใหม่ได้เสมอ ไม่ว่าเมื่อก่อนคุณจะพลาดมากี่ครั้ง วันนี้คุณสามารถเริ่มสร้างชีวิตใหม่ได้ทันที ด้วยการเริ่มจากนิสัยเดียว ที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นวันละนิด เปลี่ยนชีวิตจากธรรมดาไปสู่ความเจริญแบบยั่งยืน ไม่ใช่เพราะพวกเขาโชคดี แต่เพราะพวกเขาเลือกลงมือทำทุกวัน และนี่ไม่ใช่นิสัยที่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องมีพรสวรรค์ แต่คือสิ่งที่คุณก็สามารถเริ่มได้ทันที แม้ตอนนี้คุณยังไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีธุรกิจ ไม่มีคนสนับสนุน คุณก็สามารถปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความเจริญไว้ในชีวิตได้ ขอแค่คุณเลือกที่จะเริ่มต้นและทำซ้ำ ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันว่า ห้า นิสัยที่ทำให้ชีวิตคุณเจริญแน่นอนนั้น มีอะไรบ้าง
นิสัยที่หนึ่ง คิดบวกทันทีหลังตื่นนอน ทันทีที่คุณลืมตาตื่น สมองของคุณจะเริ่มบันทึกพลังงานความคิดแรกของวัน และความคิดแรกนั้นจะเป็นตัวกำหนดทิศทางพลังงานทั้งวันของคุณ ถ้าความคิดแรกหลังตื่นคือ วันนี้น่าเบื่ออีกแล้ว ไม่อยากลุกไปทำงานเลย หรือชีวิตทำไมมันเหนื่อยแบบนี้ พลังงานของคุณทั้งวันจะหนัก ล้า หม่นหมอง และสมองจะคอยหาหลักฐานมาสนับสนุนความรู้สึกเหล่านั้น ในทางกลับกัน ถ้าความคิดแรกหลังตื่นคือ ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจ วันนี้ต้องมีอะไรดีแน่ หรือฉันพร้อมรับสิ่งใหม่ที่ดีเข้ามา คุณกำลังปรับคลื่นสมองให้อยู่ในระดับพลังงานบวกทันที นี่คือสิ่งที่คนประสบความสำเร็จจำนวนมากตั้งใจทำทุกเช้า พวกเขาไม่รอให้โลกมอบสิ่งดีๆให้ก่อน แต่เลือกที่จะสร้างพลังงานดีจากภายในให้เกิดก่อน แม้คุณจะยังอยู่ในจุดที่ลำบาก ไม่มีเงิน ไม่มีโอกาส แต่คุณยังมีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครแย่งไปได้ นั่นคือ สิทธิ์ในการเลือกความคิดของตัวเอง วิธีฝึกนิสัยนี้ง่ายมาก ก่อนลืมตาให้หายใจลึกๆสามครั้ง และพูดในใจว่า ขอบคุณที่ฉันยังมีวันนี้ วันนี้คือโอกาสใหม่ ฉันจะใช้พลังงานดี ดึงดูดสิ่งดีเข้ามา หรือเลือกคำพูดที่เหมาะกับคุณที่สุด ยิ้มเบาๆ แม้จะยังไม่มีเหตุผล การยิ้มคือการหลอกสมองให้สร้างสารแห่งความสุข เช่น โดพามีนอัตโนมัติ ลุกจากเตียงด้วยความตั้งใจ ไม่รีบ ไม่ฝืน ไม่กดมือถือทันที เมื่อคุณฝึกสิ่งนี้ทุกวัน สมองจะเริ่มคุ้นเคยกับความรู้สึกดี โดยไม่ต้องมีเหตุผล และเมื่อคุณเริ่มวันด้วยพลังงานที่ดี โลกภายนอกจะสะท้อนสิ่งดีนั้นกลับมาเสมอ ตัวอย่างคนที่ใช้วิธีนี้ หลายคนที่ฝึกสมาธิ หรือประสบความสำเร็จในระดับสูง มักพูดคล้ายกันว่า ฉันเริ่มเปลี่ยนชีวิตได้ เมื่อเริ่มเปลี่ยนความคิดในตอนเช้า นักธุรกิจระดับโลก เช่น โทนี่ โรบินส์ เมล โรบินส์ เจ เชตตี ต่างให้ความสำคัญกับช่วง สิบ นาทีแรกหลังตื่น เพราะช่วงเวลานี้คือช่วงที่จิตใต้สำนึกเปิดรับมากที่สุด ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต อย่าเริ่มวันแบบเดิมๆ อย่าปล่อยให้โทรศัพท์หรือข่าวลบๆมากำหนดพลังของคุณ แต่ให้ความคิดของคุณเองเป็นผู้กำหนดชีวิต เพราะเพียงแค่คุณคิดบวกก่อนใคร คุณก็นำชีวิตไปข้างหน้ากว่าใครแล้ว นิสัยที่ สอง จดเป้าหมายทุกเช้า ถ้าคุณไม่รู้ว่ากำลังจะไปไหน คุณก็จะไปไม่ถึงที่นั่น ชีวิตก็เช่นกัน ถ้าคุณไม่เขียนเป้าหมายที่ชัดเจนลงบนกระดาษ สมองของคุณจะใช้ชีวิตแบบวนไปวนมา ไม่รู้ทิศ ไม่รู้เป้าหมาย หลายคนคิดว่า ก็ฉันรู้อยู่ในใจแล้วว่าฉันต้องการอะไร จะเขียนทำไม แต่ความจริงคือ การจดลงกระดาษมีพลังบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าที่คุณคิด ทำไมต้องเขียนเป้าหมาย สมองจดจำผ่านการเขียนดีกว่าการคิดลอยๆ เมื่อคุณเขียนลงไป สมองจะรับรู้ว่าสิ่งนี้สำคัญ เป้าหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรเท่ากับคำสั่งต่อจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกจะเริ่มทำงานอย่างเงียบๆ เพื่อช่วยคุณดึงดูดสิ่งที่ต้องการ เขียนเท่ากับตอกย้ำเท่ากับเพิ่มพลังศรัทธา ทุกครั้งที่คุณเขียน คุณกำลังปลุกพลังความเชื่อในตัวเองให้แข็งแรงขึ้น นี่คือเหตุผลที่หลายคนที่ประสบความสำเร็จ มักเริ่มเช้าวันใหม่ด้วยการเขียนเป้าหมาย ไม่ใช่แค่ปีละครั้ง ไม่ใช่แค่วันเกิด แต่ทุกวัน ไม่ใช่เพราะพวกเขายังจำเป้าหมายไม่ได้ แต่เพราะพวกเขารู้ว่า การเขียนทุกวันจะทำให้เป้าหมายอยู่ในทุกจังหวะของชีวิต แล้วเราจะเขียนอะไรบ้าง คุณไม่จำเป็นต้องเขียนเยอะ แค่ สามถึงห้า บรรทัดต่อวันก็เพียงพอ ยิ่งสั้น ชัดเจน ยิ่งมีพลัง ตัวอย่างเช่น ฉันมีสุขภาพแข็งแรง มีพลังทุกวัน ฉันมีรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน จากงานที่ฉันรัก ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี เต็มไปด้วยความเข้าใจ ฉันดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาทุกวัน ฉันใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายและความหมาย เขียนในรูปแบบปัจจุบันเสมอ ไม่ต้องใช้คำว่าอยากหรือกำลังจะ เพราะคำเหล่านี้ส่งพลังของความห่างไกล แต่เมื่อคุณเขียนราวกับมันเกิดขึ้นแล้ว คุณกำลังดึงดูดให้มันเกิดขึ้นจริง แล้วทำเมื่อไหร่ หลังจากตื่นนอนและคิดบวกแล้ว ให้คุณนั่งเงียบๆสักห้านาที แล้วเขียนเป้าหมายลงในสมุดเล่มเดิมทุกวัน ห้ามเขียนในมือถือ เพราะการเขียนด้วยมือตัวเอง คือกระบวนการฝังพลังงานที่ดีที่สุด บางวันคุณอาจจะเบื่อไม่อยากเขียน แค่เขียนวันละบรรทัดก็ยังดีกว่าไม่ทำเลย ความสำเร็จไม่ได้มาจากวันไหนที่พิเศษ แต่มาจากวันที่คุณยังคงทำ แม้ไม่มีแรง บุคคลสำคัญระดับโลกที่ทำสิ่งนี้เช่น โอปราห์วินฟรี วิลสมิธ หรือแม้แต่อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ เคยเล่าว่าช่วงชีวิตที่พวกเขากำลังดิ้นรน พวกเขาเขียนเป้าหมายลงกระดาษทุกเช้า และอีกไม่นาน สิ่งเหล่านั้นก็กลายเป็นความจริง
คุณไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องมีเงิน หรือมีเวลาว่าง เพียงแค่หยิบสมุดมาหนึ่งเล่ม แล้วเริ่มเขียนเป้าหมายในแบบของคุณวันนี้เลย และในไม่ช้า สมองของคุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสที่ไม่เคยเห็น ดึงดูดคนดีๆ ที่สอดคล้องกับเส้นทางชีวิตของคุณ และพาชีวิตคุณก้าวสู่ความเจริญที่คุณเคยฝันไว้
นิสัยที่ สาม นั่งเงียบวันละ สิบ นาที ในโลกที่เราถูกเสียงรบกวนตลอดเวลา ทั้งเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ เสียงคนรอบข้าง เสียงข่าว เสียงความคิด การได้นั่งเงียบคือของขวัญล้ำค่าที่เราหลงลืมไป คุณอาจไม่เคยนึกว่า ความเงียบจะสามารถเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งได้ แต่นี่คือความจริง คนที่รู้จักหยุดทุกวันมักก้าวไปได้ไกลกว่าคนที่วิ่งตลอดเวลา ไม่ใช่เพราะพวกเขาเก่งกว่า แต่เพราะพวกเขารู้จักอยู่กับตัวเองมากพอจนรู้ว่า อะไรคือสิ่งที่ควรทำ อะไรคือสิ่งที่ควรวางลง นั่งเงียบเท่ากับฟังเสียงตัวเอง ในแต่ละวันเราฟังคนอื่นมากมาย แต่เราเคยฟังตัวเองบ้างไหม เสียงภายในใจคุณที่กำลังบอกอะไรบางอย่างกับคุณอยู่เสมอ แต่คุณอาจไม่มีเวลาเงียบพอที่จะได้ยินมัน การนั่งเงียบ สิบ นาที ไม่ใช่การนั่งเฉยๆเพื่อเสียเวลา แต่มันคือการเคลียร์พื้นที่ในใจ ให้พลังงานใหม่เข้ามา ให้ความคิดดีๆลอยขึ้น และให้คำตอบบางอย่างชัดเจนขึ้น วิธีฝึกง่ายมาก หามุมเงียบๆที่คุณรู้สึกปลอดภัย สบายใจ ปิดเสียงมือถือ หรือเปิดโหมดไม่รบกวน ตั้งเวลานับถอยหลังไว้ สิบ นาที หรือตามที่ไหว โดยหลับตาเบาๆ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องนั่งหลังตรงก็ได้ แค่นั่งสบาย หายใจเข้าออกช้าๆ แล้วสังเกตลมหายใจตัวเอง ไม่ต้องพยายามไล่ความคิด ไม่ต้องกดดันตัวเองให้สงบ ถ้ามีความคิดฟุ้งซ่าน แค่รับรู้ แล้วกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้ง ถ้าคุณทำสิ่งนี้ทุกวัน คุณจะพบว่า ความคิดจะเริ่มช้าลง ใจจะเริ่มนิ่ง และคุณจะมีพื้นที่ว่างมากพอที่จะเลือกตอบสนอง แทนการตอบโต้ทันที แล้วถ้าไม่มีเวลาไม่ถึง สิบ นาทีล่ะ ก็เริ่มจาก หนึ่ง นาที ยังดีกว่าไม่มีเลย แม้จะนั่งเงียบในรถ ขณะเดิน หรือก่อนนอน ก็ยังใช้ได้ หัวใจสำคัญคือ อยู่กับตัวเอง โดยไม่วิ่งตามโลกภายนอก ประโยชน์ที่มหาศาลคือ ลดความเครียด โดยไม่ต้องใช้ยา เพิ่มสมาธิแบบไม่ต้องฝึกยาก ทำให้ตัดสินใจแม่นยำขึ้น ช่วยให้ใจเย็นลงก่อนรับมือเรื่องใหญ่ เปิดพื้นที่ให้พลังงานดีเข้ามาแทนที่ความวุ่นวาย ตัวอย่างจากผู้ที่ทำสิ่งนี้ สตีฟ จ็อบส์เคยบอกว่าความคิดสร้างสรรค์ที่สุดของเขา มาจากช่วงที่เขาอยู่นิ่ง ไม่ใช่ตอนที่เขาอ่านหนังสือหรือฟังใคร แต่คือตอนที่เขานั่งเงียบกับตัวเอง โดยไม่มีสิ่งใดรบกวน หรืออย่างนักกีฬา นักพูด นักเขียน หลายคนมีช่วงเวลาเงียบ เป็นกิจวัตรก่อนลงสนามจริง เพราะมันช่วยรวมพลังทั้งหมดไว้ที่จุดเดียวคือตัวคุณเอง อย่าประเมินค่าความเงียบต่ำไป ในยุคที่ทุกคนพยายามพูดเสียงดังขึ้น บางครั้งคนที่กล้านั่งเงียบ คือคนที่ได้ยินเสียงลึกที่สุดของชีวิต และบางครั้งคำตอบที่คุณรอก็อาจไม่ได้มาจากคำพูดของใคร แต่มาจากช่วงเวลาที่คุณเลือกที่จะเงียบนั่นเอง เริ่มวันนี้ แค่นั่งเงียบวันละสิบนาที แล้วคุณจะพบว่า ใจที่นิ่งมีพลังมากกว่าคำพูดพันคำ
นิสัยที่ สี่ จัดระเบียบเล็กๆ ทุกวัน คุณรู้ไหม ชีวิตที่ยุ่งเหยิงมักไม่ได้เกิดจากปัญหาใหญ่ แต่มักเกิดจากเรื่องเล็กๆ ที่ไม่เคยจัดการ สะสมจนล้นใจ ลองนึกภาพโต๊ะทำงานที่วางของรกๆ โทรศัพท์ที่มีแจ้งเตือนเป็นพัน หรือห้องนอนที่ไม่เคยเก็บเตียงเลยสักครั้งในรอบสัปดาห์ สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ในระดับจิตใต้สำนึก มันกำลังบอกคุณว่า ชีวิตของคุณกำลังอยู่ในความวุ่นวายแบบเงียบๆ ทำไมการจัดระเบียบเล็กๆ ถึงเปลี่ยนชีวิตได้ เพราะทุกครั้งที่คุณจัดระเบียบอะไรสักอย่าง คุณกำลังประกาศกับตัวเองว่า ฉันเลือกควบคุมชีวิต แทนที่จะปล่อยให้ชีวิตควบคุมฉัน และความรู้สึกนั้นจะค่อยๆ สะสมเป็นพลังแห่งความมั่นใจทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันเอาอยู่ แม้วันนี้จะไม่ได้จัดระเบียบโลกทั้งใบ แต่อย่างน้อยคุณก็เริ่มจากพื้นที่ของตัวเอง แล้วเราควรเริ่มตรงไหนก่อนดีล่ะ ง่ายที่สุดควรเริ่มจากหนึ่งพื้นที่ลึกๆต่อวัน จัดโต๊ะทำงาน เก็บเตียง ลบอีเมลที่ไม่จำเป็น เคลียร์แกลเลอรี่ในมือถือ ลบแอปที่ไม่ได้ใช้ ให้เขียน list งานที่ต้องทำวันนี้ อย่าพยายามเปลี่ยนทั้งบ้านในวันเดียว ให้ใช้กฎ สาม นาทีคือ เลือกสิ่งใดก็ได้ที่ใช้เวลาไม่เกิน สาม นาที เพื่อสร้างความรู้สึกสำเร็จเล็ก ๆ ให้กับตัวเองทุกวัน เพราะเมื่อคุณรู้สึกสำเร็จจากสิ่งเล็ก ๆ สมองจะเริ่มกระตุ้นความอยากทำสิ่งดีอื่น ๆ ตามมา เหมือนการจัดโต๊ะแล้วรู้สึกว่าอยากล้างแก้ว อยากเช็ดพื้น อยากเคลียร์หัวใจ และเริ่มจัดภายนอก เท่ากับเคลียร์ภายใน หลายคนคิดว่าความวุ่นวายที่อยู่ในใจ แต่ความจริงคือ สภาพแวดล้อมรอบตัวเรา มีผลโดยตรงต่อพลังงานภายใน ห้องรก เท่ากับใจวุ่น มือถือรก เท่ากับคิดไม่ออก บ้านรก เท่ากับสมองเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว
การจัดระเบียบภายนอกจึงเป็นเหมือนการเคลียร์จิตใจทางอ้อม เมื่อสิ่งรอบตัวสะอาด โปร่ง โล่ง ใจของคุณก็จะเบา นิ่ง และพร้อมรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเข้ามา ตัวอย่างของผู้ที่ใช้วิธีนี้คุณมารีคอนโด ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดบ้านระดับโลก เคยกล่าวว่า สิ่งที่คุณเลือกเก็บไว้ในชีวิต ควรเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข แม้เธอจะพูดถึงข้าวของ แต่ในความหมายลึกๆ มันหมายถึงเลือกสิ่งที่คุณให้พื้นที่ในชีวิต ไม่ใช่แค่เสื้อผ้า หรือเอกสารเท่านั้น แต่รวมถึงความสัมพันธ์ ความคิด และพฤติกรรมต่างๆ ด้วย เคล็ดลับสำคัญ ไม่ต้องรอมีเวลาเยอะ แค่วันละ ห้า นาทีก็เริ่มได้ ไม่ต้องจัดให้สมบูรณ์แบบ แค่เริ่มทำ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อน แค่เลือกจุดที่คุณเห็นบ่อยที่สุด ไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นไม่เห็น เพราะคนที่สำคัญที่สุดที่จะเห็นคือตัวคุณเอง ทุกครั้งที่คุณจัดระเบียบสิ่งรอบตัว คุณไม่ได้แค่สร้างความเรียบร้อย แต่คุณกำลังฝึกจิตให้ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นที่เบาสบาย มีพลัง และพร้อมเติบโตขึ้นทุกวัน ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ วันนี้ แล้วดูสิว่าพลังเล็กๆ นี้จะขยายตัวจนเปลี่ยนทั้งชีวิตคุณได้แค่ไหน
และสุดท้าย นิสัยที่ ห้า ให้ก่อนรับ หากคุณลองสังเกตคนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง คุณจะพบว่า พวกเขาไม่ได้วิ่งไล่ล่าเพียงแค่ผลลัพธ์ แต่พวกเขาให้คุณค่าแก่คนรอบข้างเสมอ ก่อนที่จะได้รับสิ่งใดกลับคืนมา และนั่นคือกฎที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุดของจักรวาล เมื่อคุณให้ คุณจะได้รับมากกว่าที่คุณให้ไปเสมอ การให้ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน หลายคนเข้าใจผิดว่า การให้ต้องเป็นเรื่องของการบริจาค แต่ความจริงคือการให้มีได้หลายรูปแบบ และทุกคนเริ่มได้ทันที ให้รอยยิ้ม ให้คำพูดดีๆ ให้เวลาในการรับฟัง ให้กำลังใจคนที่ท้อ แชร์ความรู้ แชร์โอกาส แชร์แรงบันดาลใจ บางครั้งแค่คุณยกมือไหว้แม่ค้าข้างทาง หรือกดไลค์คลิปที่มีประโยชน์ ก็ถือเป็นพลังแห่งการให้แล้ว เพราะการให้ไม่จำเป็นต้องใหญ่ แต่มันต้องออกจากใจ ทำไมการให้ถึงดึงดูดสิ่งดี เพราะทุกการให้คือพลังงานที่ถูกส่งออกไป และพลังงานจะไม่หายไปไหน มันจะวนกลับมาในรูปแบบที่คุณอาจคาดไม่ถึง คุณให้รอยยิ้ม คุณจะได้รับความร่วมมือ คุณให้ความรู้ คุณจะได้รับโอกาสจากคนที่ประทับใจ คุณให้แรงบันดาลใจ คุณจะได้รับพลังบวกกลับมาเป็นคลื่นชีวิต เคล็ดลับ เริ่มต้นวันด้วยคำถามนี้ วันนี้ฉันจะให้สิ่งดีๆกับใครได้บ้าง คุณไม่ต้องรอให้มีพร้อม เพราะความลับของการให้คือ คนที่เริ่มให้ก่อน มักเป็นคนที่ได้รับก่อนเสมอ
คนที่ให้แม้ตัวเองยังไม่สมบูรณ์ คือคนที่จักรวาลอยากส่งโอกาสดีๆ ให้มากที่สุด เพราะพวกเขากำลังขยายพลังดีสู่โลก โดยไม่ต้องรออะไรตอบแทน ตัวอย่างจริงจากคนที่ใช้พลังนี้ คนหลายคนเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยนิสัยเดียวคือ ให้ก่อนรับ ครูคนหนึ่ง เลือกสอนเด็กพิเศษโดยไม่หวังค่าตอบแทน หลายปีต่อมา เขาได้รับโอกาสสร้างโรงเรียนของตัวเอง โดยมีคนมาสนับสนุนแบบที่ไม่เคยคิดฝัน แม่ค้าขายของหน้าตลาดที่ให้ข้าวฟรีแก่คนยากจนทุกเช้า แม้กำไรจะไม่มาก วันหนึ่งคลิปของเธอถูกแชร์ จนมีลูกค้าเพิ่มเป็นหลายเท่าโดยไม่ต้องโฆษณา จุดเริ่มต้นของความเจริญคือการให้ ถ้าคุณอยากให้คนเข้าใจคุณ คุณต้องเข้าใจเขาก่อน ถ้าคุณอยากให้คนช่วยคุณ คุณต้องเป็นคนช่วยก่อน ถ้าคุณอยากให้โลกดีขึ้น คุณต้องเป็นส่วนหนึ่งของความดีนั้นก่อน และเมื่อคุณเริ่มให้ โดยไม่คาดหวัง คุณจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันเบาขึ้น เพราะคุณไม่ได้แบกความต้องการไว้ตลอดเวลา แต่คุณกำลังส่งพลังออกไปสู่จักรวาล และเมื่อใดที่คุณให้จากใจ คุณจะพบว่า โลกนี้พร้อมตอบแทนคุณมากกว่าที่คุณเคยขอ
และนี่คือ ห้า นิสัยง่าย ๆ ที่ถ้าคุณทำทุกวัน ชีวิตจะเจริญอย่างแน่นอน ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ ใช่เลยครับ มันง่าย แต่น้อยคนที่จะทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ คนจำนวนมากรอแรงบันดาลใจ แต่คนที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงคือ คนที่ไม่รอแรงบันดาลใจ แต่ใช้วินัยลงมือทำแม้จะยังไม่พร้อม ทุกครั้งที่คุณทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆ คุณกำลังสร้างรากฐานใหม่ให้ชีวิต เหมือนปลูกต้นไม้ มันอาจจะไม่เห็นผลในวันแรก แต่ถ้าคุณรดน้ำทุกวัน วันหนึ่งมันจะผลิตดอก ออกผล และให้ร่มเงาที่คุณคาดไม่ถึง ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตกำลังวุ่นวาย หัวใจเหนื่อยล้า ไม่รู้จะเริ่มเปลี่ยนตรงไหน งั้นให้เริ่มแค่หนึ่งข้อจากในคลิปนี้ก่อนก็พอ เลือกสิ่งที่คุณทำได้เลยตอนนี้ แล้วทำซ้ำ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คุณไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียว แค่ทำดีขึ้นทีละนิด ทุกวัน ก็เพียงพอแล้วที่ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อย่าประเมินค่าความสม่ำเสมอต่ำเกินไป เพราะความเปลี่ยนแปลงยั่งยืนไม่ได้มาจากวันพิเศษ แต่มาจากวันที่คุณยังทำแม้จะไม่มีใครเห็น และสุดท้ายจำไว้ว่าชีวิตจะเจริญแน่นอน เมื่อคุณปลูกพลังดีไว้ในทุกเช้า ปล่อยพลังสงบไว้ในแต่ละวัน และส่งพลังบวกออกไปให้โลกอย่างไม่มีเงื่อนไข
หากคุณดูมาถึงตรงนี้ แสดงว่าคุณพร้อมจะเปลี่ยนแปลงแล้วจริง ๆ เราอยากให้คุณคอมเมนต์ใต้คลิปว่า ฉันพร้อมทำทุกวันเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ข้อความนี้จะไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันจะเป็นการเริ่มต้นที่คุณประกาศต่อจักรวาลว่า คุณพร้อมแล้วจริง ๆ และถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณมีพลังชีวิตเพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อย ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปพลังดีๆ แบบนี้อีก เราจะอยู่ตรงนี้เสมอ เพื่อเตือนคุณว่าคุณมีค่าพอสำหรับชีวิตที่ดี แค่เริ่มต้นด้วยหนึ่งนิสัยดีๆ วันนี้ แล้วปล่อยให้มันเปลี่ยนทั้งจักรวาลของคุณในวันข้างหน้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณเลือกตัวเองอย่างแท้จริง และขอให้ทุกวันหลังจากนี้ คือวันแห่งความเจริญที่คุณสร้างเองด้วยหัวใจ แล้วพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ